สรุปสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 28 ตุลาคม 2563 ประเทศไทยรายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อใหม่ 13 ราย ส่งผลให้ยอดเพิ่มขึ้นเป็น 3,759 ราย ขณะที่รักษาหาย 3,561 ราย เหลือผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ 139 ราย และยอดเสียชีวิตคงเดิมที่ 59 ราย โนวาแว็กซ์เลื่อนการทดลองวัคซีนโควิด-19 ในสหรัฐอเมริกาไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน ส่วนการทดลองเฟสที่ 3 ในอังกฤษคาดรู้ผลไตรมาสแรกของปี 2564 นายแดน ไฟแมน หัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์ด้านหลักทรัพย์ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของธนาคารเครดิตสวิสเตือนไทยเสี่ยงระบาดโควิด-19 มากขึ้น ท่ามกลางสถานการณ์ที่เอเชียรับมือไวรัสรอบ 2 ได้ โตคิวห้างสรรพสินค้าสัญชาติญี่ปุ่นประกาศปิดห้างสรรพสินค้าในไทยปลายเดือนมกราคม 2564 จากพิษโควิด-19 นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอนามัยแนะนำให้ประชาชนเลือกลอยกระทงออนไลน์เพื่อลดเสี่ยงโรคโควิด-19 และช่วยลดปริมาณขยะ ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด 44,295,170 ราย เสียชีวิต 1,172,879 ราย หรือประมาณ 2.65% รักษาหาย 32,475,146 ราย หรือประมาณ 73.32% ติดเชื้อทั้งหมด 215 ประเทศและเขตปกครองพิเศษ 10 ประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุดได้แก่ สหรัฐอเมริกา อินเดีย บราซิล รัสเซีย ฝรั่งเศส สเปน อาร์เจนตินา โคลัมเบีย สหราชอาณาจักร เม็กซิโก ไทยอยู่อันดับที่ 147 ติดเชื้อ 3,759 ราย เสียชีวิต 59 ราย รักษาหาย 3,561 ราย